All around me are familiar faces,
โอ้โห โอ้โห พระเจ้า
worn out places.
กูไม่รู้มันทำอะไรนะเต้นโชว์อาจจะนี่เอาไตลงอยู่นี่เอาคุณตำรวจผมพูดซื้อคุณตำรวจครับผมขอละ ไม่ ร้อนไปแล้วโหสบายจริงกูไม่น่าไม่เป็นว่ะ ไม่เป็นลิงเนี่ยปะเถอะเฮ้ยพ่อโทรมาไงพ่อ
Pass the weed.
ไอ้สัส โอเคโอเลช้าช้า โอเลโอเล จะ กูรวยมีตังค์เยอะเจรี่
Gary. No, no, no!
และนี่คือเหตุการณ์ตอนที่คุณได้11ไลค์11 ไลค์
Yo, yo, yo!
เต้นโชว์เลยอ่ะ เย้
I'm 12 years old. My favorite flavor of popsicle is dick.
มึงพูดว่าอะไรนะ อีดอก
What is it? Yeah, I dropped my phone and she tried to call it screensaver.
Bye.
โอ้โห กูได้จูบแรกดีมาเพื่อนเจ๊
Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Yeah, yo. All I know, yeah, yo. Every time she hit the
มาหาหน่อยพอดีฉันอยู่บ้านแต่พ่อแม่ไม่อยู่ เว้ยกูปาระ มาแป๊บ
I've been drinking, I've been drinking. I get filthy when that liquor get it.
Now fuck that bitch. Fuck that bitch.
โยนไอโฟนทิ้ง เจอรี่มาซีสิเฮ้ยนี่มันจะหายคอ นายฝากดูฉันด้วย
I'm not gonna make it.
เฮ้ยอีกแล้วเหรอเดี๋ยวรองเท้าซื้อมาแพงต้องตีต้องเก็บรายละเอียดไม่ได้เลยอาจารย์
Clear! 5552471. 5552471. 5552471. They got Peach Mario.
มาริโอไปช่วยเจ้าหญิงเออไปทำไมวะคงเสร็จเจ้านั้นนะมั้ง
Let's go.
นี่ของมึงวะนี่เต้นโชว์
Hey, how do you make this?
เฮ้ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวมาแป๊บ
Sugar, sugar, water, mix, mix, like this, this, do a.
รสชาติคุณ
I really want to try those new mini cupcakes.
เฮ้ยไม่ได้เลยนี่
Oh, shit. Okay.
จัดไป
Okay, let's listen to that.
ขอฟังเสียงหัวใจหน่อยนะครับ ช้า จังหวะนี้ สบายดีขี้ราดนะ <laughs> รองเท้าแบบต้องทำแบบนี้ มากันเป็นแก๊ง มากันเป็นบอยแบนด์มาแบบง่ายๆมาแบบเดี่ยวๆแต่งตัวหล่อเฟี้ยวๆหมอไปเลยเอ้ยเพื่อนไปกันเถอะเอ้ยมันยังไม่ว่างวะอีกแล้วนะอีดอก ฉันไม่ปล่อยมือเธอหรอกเพราะเธอคือเมียฉัน
I'll never let go. I'm pregnant. You better get your
เอามือออกอีดา
She don't love me like she say she love me. Believe me, believe me, believe me. I'm that nigga boy.
ไม่รู้อ่ะกูโมมาหลับไม่รู้อ่ะครบต่อ
And it's all because
เทวดาฟันน้ำนม
to change.
มึงหลอกเติมมึงหลอกนะ เฮ้นี่ใส่แม่งเลยเอาไปเก็บ เก็บเก็บนี่ เย่ วายใครนางฟ้าเพลงหัว
Yo, you heard that?
มันมีอะไรอยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ยไม่ได้ แม่งไม่อยู่แม่งละ
It's going down. I'm yelling timber. You better move.
Yeah.
Is this your card?
โอ้เยี่ยมมาก
Is this your card?
โอ้โห พวกมึงกลัวกันทำไมนี่กูจัดเต็มเย่ เอาดีๆสิเอาฉันจะ
I'm scared of heights. My head getting wet.
มุดจะหลุด อันนี้ไปแล้ว
Man, I got colors that ain't even on the rainbow.
กูด้วยนี่ไอ้จะมีนิดเดียว
Man, I got colors that ain't.
ไม่ อะ กลับมาต่อยไปเด็กดอก
I'm calling your parents.
No!
ไม่
I'm calling your parents.
งานกูครบ
Home cell work with the extension.
มึงฟ้องเลย
What you gonna do with it then?
แน่จริงก็ฆ่ากูสิแน่
Do it, nigga.
จริงก็ยิงกูสิวะไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้กูไม่เอาอันนี้กูไม่เอา
I'm hard, nigga. Yo, what you gonna do?
จะเป็นไร ดีใจมากมึงจัดเต็ม
And I'm just like, OMG, boo boo, please, you got beef on my weed, chicken grease, oh no, that's the bone.
ฮะ แล้วเลิกเรียนนี่แล้วไปกลับบ้านจะเลยเก็บตีลังกาโชว์ตีโจตูด กูคือปลาทองปรับ
But that swag though.
When the beat drop, Helen Keller be like,
ฮัลโหล นี่แหละจังหวะในดวงใจนี่อาจจะเฮ้ย ลองสบายดีอ๋อสบายดีแม่
Yeah, we're just hanging around.
มึงลงมาไอเด็กดอก เดี๋ยว ผมโทรกลับนะแม่
I'ma call you back.
Never มึงพูดอะไร Never กูพูด Never ทำไมวะ แล้วครับผมสำหรับนี่ก็คือการพากย์ฝึกหัดของผมเองใครชอบก็กดไลค์ Subscribe ครับผมได้เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม